บทที่772การฟื้นคืนชีพของราชาอสูรนกยูง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวนั้นแตกต่างจากจักรพรรดิอสูรคริสตัลความสามารถของจักรพรรดิอสูรคริสตัลคือการลอกเลียนแบบ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจักรพรรดิอสูรคริสตัลนั้นเกิดใหม่ได้อย่างไรแต่ก็ต้องแยกออกไม่ได้จากความสามารถของเธอในการทำซ้ำจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวไม่สามารถทำได้ เจ้ายังมีความสามารถในเรื่องนี้อยู่หรือไม่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวถามอย่างไม่เชื่อ เสี่ยวซานกล่าวว่ามันน่าจะเป็นไปได้และยิ่งระดับการฝึกฝนของข้าสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าใจมากขึ้นเท่านั้นอีกอย่างขอรบกวนท่านอย่างหนึ่งได้ไหม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าเจ้าพูดมาเถอะ เสี่ยวซานกล่าวว่าได้โปรดช่วยข้าหามนุษย์ด้วยหลังจากการตายไม่เกิน12ชั่วโมงมันต้องตายตามธรรมชาติจะดีกว่าถ้าอายุน้อยกว่า จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวถามด้วยความสงสัยเจ้าต้องการศพหรือ เสี่ยวซานพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่ามันใช้ทำอะไร เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าพิสูจน์สิ่งหนึ่งกับท่านและนี่คือสิ่งที่ข้าสัญญากับเสี่ยวเม่ที่จะทำไม่เป็นไรที่จะบอกท่านข้าต้องการปลุกราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่แม้ว่าเขาจะล้มลงมาก่อนแต่ข้ามีสติสัมปชัญญะของเขาข้าปิดผนึกจิตสำนึกของเขาไว้ชั่วคราวและตอนนี้ข้าได้ฝึกฝนจนเป็นพระเจ้าแล้วข้าน่าจะสามารถช่วยให้เขาฟื้นคืนชีพได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองไปที่เสี่ยวซานเขาไม่อาจยับยั้งความตกใจในดวงตาของเขาได้ ร่างกายมนุษย์จำเป็นต้องใช้ในฟื้นคืนชีพหรือไม่ เสี่ยวซานกล่าวว่าสายพันธุ์อื่นสามารถทำได้อย่างไรก็ตามมนุษย์แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นมนุษย์มีความเข้ากันได้ทางร่างกายมากกว่ามีอัตราความสำเร็จสูงกว่าและมีแนวโน้มที่จะไม่ปฏิเสธ สิ่งที่ข้าต้องการคือการตายตามธรรมชาติภายในระยะเวลาหนึ่งของเวลาศพร่างหนุ่มไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพกพาจิตสำนึก นอกจากนี้วิญญาณจิตสำนึกยังง่ายต่อการรวมเข้ากับร่างกายหนุ่ม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่านี่ไม่ใช่เรื่องยากแม้ว่าในราชสำนักไม่มีมนุษย์ธรรมดาแต่มีหลายคนในเมืองพยัคฆ์ขาวข้าจะไปที่เมืองพยัคฆ์ขาวเพื่อช่วยเจ้าหา ข้าจะทำข้าชอบที่จะเห็นการกำเนิดของปาฏิหาริย์ของเจ้า เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าตกลงข้ายังจำเป็นต้องเตรียมการบางอย่างในการชุบชีวิตราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในที่เสี่ยวเม่ฝึกฝน ตกลงแค่พูดในสิ่งที่เจ้าต้องการจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างไม่เห็นแก่ตัว ตอนนี้เขาได้ตัดสินใจที่จะร่วมมือกับเสี่ยวซานแล้วจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้ปล่อยความระวังของเขาอย่างสมบูรณ์ชายหนุ่มคนนี้สร้างปาฏิหาริย์มากเกินไปเขายังต้องการดูว่าปาฏิหาริย์อื่นใดที่เสี่ยวซานสามารถสร้างได้ เมื่อเสี่ยวซานมาในห้องไม่กงจือกำลังนั่งสมาธิเสี่ยวซานไม่ได้เตือนเธอห้องฝึกมีขนาดใหญ่เสี่ยวซานนั่งลงอีกด้านหนึ่งโดยคุกเข่าจากนั้นใช้นิ้วของเขาวาดรูปแบบเวทมนต์บนพื้น หลังจากที่ฐานการฝึกฝนถึงระดับพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกเพื่อสร้างวงเวทด้วยพลังงานของเขาเองโดยเฉพาะเครื่องหมายตราประทับต่างๆและพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพลังงานแห่งสวรรค์ก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างมันขึ้นมา จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้ออกเดินทางแล้วไปที่เมืองพยัคฆ์ขาวเพื่อค้นหาร่างที่เหมาะสมสำหรับเสี่ยวซาน การทำสมาธิของเม่กงจือได้ไม่นานเมื่อเธอตื่นขึ้นเธอสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของเสี่ยวซานในทันทีเธอหันศีรษะเห็นเขาและถอนหายใจด้วยความโล่งอก เสี่ยวซาน ร่างของเสี่ยวซานสั่นไหวและเขาก็เคลื่อนย้ายไปที่เม่กงจือโดยตรงแล้วโอบเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา ไม่ต้องห่วงข้ากลับมาแล้วข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไปและข้าจะเหมือนเดิมในอนาคตข้าจะไม่ทิ้งเจ้าอยู่เคียงข้างเจ้าเท่านั้นที่ข้ารู้สึกสบายใจได้ เม่กงจือพยักหน้าเบาๆเอนตัวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาและกล่าวว่าข้ารู้สึกสบายใจมากขึ้น เสี่ยวซานถอนหายใจและบอกเม่กงจือถึงสิ่งที่ได้รับรู้ เมื่อเม่กงจือได้ยินว่าคนแก่อ่อนแอป่วยและทุพพลภาพกว่า 4,000 คนเต็มใจที่จะเสียสละเธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างช่วยไม่ได้ พวกเขาจะไม่ตายเปล่าๆเสี่ยวซานพูดเบาๆเม่กงจือได้ยินความมุ่งมั่นในน้ำเสียงของเขา เสี่ยวซานกล่าวว่าไม่ต้องเศร้าข้าจะบอกข่าวดีแก่เจ้า อะไรนะเม่กงจือเงยหน้าขึ้นมองเขา เสี่ยวซานปาดน้ำตาจากใบหน้าของเธอและพูดว่าข้าจะชุบชีวิตราชาอสูรนกยูงเม่กงจือตกใจและถามว่าเจ้าแน่ใจหรือ เสี่ยวซานพยักหน้าและกล่าวว่าไม่เป็นไรเจ้าเตรียมใจแล้วหรือยัง เม่กงจือรู้แล้วว่าราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่บิดาผู้ให้กำเนิดของเธอและใช้เธอตลอดเวลา เสี่ยวซานกังวลว่าเธอจะไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร เม่กงจือถอนหายใจและกล่าวว่าไม่ว่าข้าจะพูดอะไรเขาก็เลี้ยงดูข้าอย่างที่เขาพูดถ้าไม่มีเขาข้าคงตายตั้งแต่เกิด เมื่อข้าโตแล้วเขาสอนให้ข้าเห็นพรสวรรค์และข้าจะปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นพ่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตราบใดที่เขาฟื้นคืนชีพเขาจะฟื้นการควบคุมของเผ่าอสูรนกยูงและไม่ทำร้ายเผ่าพันธุ์มนุษย์ข้าจะจำเขาได้ เสี่ยวซานลูบผมยาวของเธอยิ้มแล้วพูดว่าใครบอกว่าเขาจะเข้าควบคุมกลุ่มเผ่าอสูรนกยูงอีกครั้งเขาช่วยเจ้าได้จริงๆในตอนนั้นรับแม่และลูกสาวจากบิดาผู้ให้กำเนิดของเจ้า ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์กับภรรยาของข้า ไม่มีปัญหากับการฟื้นคืนชีพของเขาแต่หลังจากการฟื้นคืนชีพเขาไม่ใช่ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไป ภรรยาของเจ้าไม่กงจือตะลึงครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรใบหน้าสวยของเขาแดงก่ำด้วยความละอายและเขาก็ผละออกจากอ้อมแขนของเขาใครเป็นภรรยาของเจ้าข้าเกลียดเจ้า เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะยังวิ่งหนีได้หรือไม่เป็นไปไม่ได้ข้าจะต้องฟังเจ้าเรียกข้าว่าพี่ซานให้ได้ เสี่ยวซานเจ้าอายุน้อยกว่าข้าในชีวิตนี้ข้าจะไม่เรียกเจ้าข้าจะเรียกเจ้าว่าเสี่ยวซาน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 ไม่กงจือกล่าวอย่างขุ่นเคือง โอเคโอเคโอเคเสี่ยวซานคือเสี่ยวซานเมื่อเห็นความน่ารักของเธอเสี่ยวซานก็อดไม่ได้ที่จะจูบเธอบนใบหน้าอย่างรวดเร็ว เจ้าจะฟื้นคืนชีพพ่อของข้าได้อย่างไรไม่กงจือผลักหน้าอกของเขาและถาม เสี่ยวซานกล่าวว่าข้าจะใช้ร่างกายมนุษย์เพื่อชุบชีวิตเขาเหตุผลหลักก็คือร่างกายมนุษย์ค่อนข้างเข้ากันได้กับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้ว่าเผ่าอสูรนกยูงจะดีแต่เผ่าอสูรนกยูงของเจ้ามีเพียงทั้งหมด 2-3 พันคนเป็นการยากที่จะหาร่างกายที่เหมาะสมมันจะต้องตายโดยธรรมชาติและเวลามีน้อยดังนั้นหลังจากที่เขาฟื้นจากความตายเขาจะเป็นมนุษย์ ไม่กงจือพูดด้วยความประหลาดใจเจ้าต้องการให้พ่อของข้าเป็นมนุษย์เหรอ เสี่ยวซานยิ้มแล้วพูดว่าข้าต้องยอมรับว่าเขาฉลาดมากและเขามีแผนที่ดีเรียกได้ว่าเขามีความสามารถและแม้ข้าก็ชื่นชมเขา มันไม่ดีเสียที่จะไม่ดึงคนเข้ามาอยู่ในค่ายมนุษย์ของเราเพื่อการดำรงอยู่ดังกล่าวหลังจากที่เขาฟื้นคืนชีพเขาจะเป็นมนุษย์ ดังนั้นเขาจะยืนเคียงข้างมนุษย์โดยธรรมชาติ ควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเผ่าอสูรนกยูง เจ้าคิดว่าองค์หญิงของเผ่าอสูรนกยูงจะดูหมิ่นความเป็นมนุษย์ของเขาหรือไม่ ไม่กงจือส่ายหัวและกล่าวว่าไม่อย่างแน่นอน เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่าถูกต้องด้วยการปกป้องของเขาความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าอสูรนกยูงและมนุษย์อย่างพวกเราจะใกล้ชิดกันมากขึ้น ด้วยวิธีนี้เมืองเขอหลีสามารถรับประกันได้ว่าเป็นมิตรกับมนุษย์มากดังนั้นการฟื้นคืนชีพในฐานะมนุษย์ของเขาเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด ไม่กงจือมองไปที่เสี่ยวซานและพูดด้วยอารมณ์เจ้าคิดมากเกินไปแล้ว เสี่ยวซานยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าเราทำอะไรไม่ได้มนุษย์อ่อนแอเกินไปและมีรากฐานที่ยากจนเกินไปข้าต้องใช้วิธีการต่างๆเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมของมนุษย์ ด้วยวิธีนี้เมื่อเราออกไปจากโลก อนาคตเราก็ทิ้งมนุษยชาติไว้เบื้องหลังได้เช่นกันมีรากฐานของการเติบโต ไม่กงจือกล่าวว่าในอนาคตเราต้องออกจากโลกใบนี้หรือไม่กลับไปบ้านเก่าของเราหรือไม่ เสี่ยวซานพยักหน้าเบาๆและพูดว่าตอนนี้เจ้าอาจไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่หลังจากนี้ ด้วยการพัฒนาการฝึกฝนของเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้ากลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตความทรงจำในชีวิตก่อนหน้านี้ของเจ้าควรค่อยๆทับซ้อนกับความทรงจำของชีวิตนี้ตอนนั้นต้องคิดถึงบ้านของเราลูกของเราแน่นอน บทที่773ไม่มีชีวิตหน้า เมื่อได้ยินเขาพูดว่าลูกของเราใบหน้าสวยของเม่กงจือก็แดงขึ้นอีกครั้ง แต่ข้าไม่ใช่คนเดิมตอนนี้พวกเขาจะยอมรับข้าไหม เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน นอกจากนี้สิ่งที่เจ้าไม่รู้ก็คือเจ้ากลายเป็นเหมือนเจ้าในชีวิตก่อนหน้านี้มากขึ้น อย่างไรก็ตามเจ้าเคยเป็นครึ่งเทพราชาแม้ว่าเจ้ากลับชาติมาเกิดร่างกายของเจ้าจะยังเหมือนเดิมมันยังคงมีการประทับของชาติก่อนเมื่อความแข็งแกร่งของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆชีวิตของเจ้าทั้งสองจะค่อยๆทับซ้อนกัน ไม่กงจือพยักหน้าเบาๆจับมือเขาและกล่าวว่าขอบคุณที่มาหาข้าเสี่ยวซานจับมือเธอแล้วพูดว่าตราบเท่าที่เจ้าไม่ทอดทิ้งข้าในชีวิตนี้เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ข้าไม่ทอดทิ้งไม่กงจือส่ายหัวเบาๆข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้าในชีวิตนี้และข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้าในชาติหน้า แม้ว่าเสี่ยวซานจะไม่เคยคิดริเริ่มที่จะบอกเธอถึงสิ่งที่เขาได้ทำเพื่อเธอแต่ทำไมไม่กงจือถึงไม่เห็นมันในสายตาของเขาคราวนี้เธอเป็นคนที่กำลังซักถามและเสี่ยวซานที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุด เธอเห็นด้วยตาของเธอเองว่าเสี่ยวซานต้องทนกับภัยพิบัติที่น่ากลัวครั้งแล้วครั้งเล่าพลังของภัยพิบัติในวันนั้นไม่รู้ว่าน่ากลัวกว่าภัยพิบัติที่เธอเผชิญในตอนแรกมากแค่ไหน ถ้าไม่มีเสี่ยวซานเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เธอจะเป็นอย่างไรและเธอก็ไม่สามารถบรรลุสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ เสี่ยวซานปกป้องเธออย่างเงียบๆและทำทุกอย่างเพื่อช่วยเธอจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกว่าเสี่ยวซานรู้แจ้งมากขึ้นแต่ไม่กงจือไม่คิดอย่างนั้นเพราะทั้งตัวและหัวใจของเสี่ยวซานเปิดอย่างสมบูรณ์เพื่อเธอ เสี่ยวซานกล่าวว่าข้าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่มีชีวิตอยู่ในชาติต่อไป ไม่กงจือตะลึงครู่หนึ่งและถามว่าชาติหน้าเจ้าไม่ต้องการข้าแล้วหรือ เสี่ยวซานกล่าวว่าเป็นไปได้อย่างไรข้าต้องการที่จะยึดมั่นในตัวเจ้าในชีวิตนี้และในขณะเดียวกันในชีวิตนี้ข้าต้องการทำให้เราเป็นอมตะและเป็นอมตะอย่างแท้จริงและอยู่กับจักรวาล ในฐานะอดีตราชาแห่งเทพเจ้าคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดที่เขาต้องเผชิญจริงๆไม่ใช่จักรพรรดิของโลกใบนี้หรือเจ้าแห่งโลกของโลกใบนี้แต่เป็นกฎของจักรวาล ถ้าไม่ใช่เพราะกฎของจักรวาลที่ไม่ยอมให้แดนเทพแข็งแกร่งเกินไปไม่กงจือจะกลับชาติมาเกิดและเกิดใหม่ได้อย่างไรแต่พูดง่ายกว่าทำเพื่อต่อสู้กับกฎของจักรวาลหากมีเทพเจ้ามากมายในอาณาจักรเทพวัฏจักรของเทพเจ้าก็ยังเล็กอยู่ต่อหน้ากฎของจักรวาล เสี่ยวซานได้เตรียมการบางอย่างแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอพวกเขายังต้องการได้รับความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นและดาวฟาหลันจะเป็นหนึ่งในการเตรียมการของเขาในอนาคต ตอนนี้ยังห่างไกลจากทิศทางนั้นและคงอีกนานแม้แต่เขาสัญญากับเจ้าแห่งโลกของโลกใบนี้เพื่อช่วยให้โลกใบนี้กลายเป็นอาณาจักรแห่งเทพเจ้าซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นหนึ่งในการเตรียมการของเขา ดวงตาของเมกงจือเบลอเล็กน้อย เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นอมตะเราโลภเกินไปได้ไหม เสี่ยวซานกล่าวว่าถ้าเจ้าไม่พยายามจะรู้ได้อย่างไรอย่างน้อยเราก็ทำงานหนักหากเราทำงานหนักจะมีโอกาสครั้งนี้ข้าจะพร้อมเต็มที่อย่างแน่นอน ไม่กงจือพยักหน้าและกล่าวว่าแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะไปชุบชีวิตบิดาของข้า เสี่ยวซานกล่าวว่าเร็วๆนี้ยังมีข่าวดีอยู่ท่านตาของเจ้าสัญญาว่าจะยืนเคียงข้างเราด้วยความช่วยเหลือของเขามันน่าจะราบรื่นกว่านี้มาก ก่อนที่เราจะขึ้นเป็นจักรพรรดิตอนนี้เขากำลังจะเป็นผู้ช่วยหาหุ่นที่เหมาะกับเราเมื่อเขากลับมาเราจะเริ่ม ไม่กงจือพูดด้วยความประหลาดใจท่านตาคิดได้แล้วหรือ เสี่ยวซานยิ้มและพูดว่านี่เป็นประโยชน์กับเขาโดยไม่มีอันตรายใดๆเขาเข้าใจดีวันนี้เจ้าไม่ต้องฝึกฝนพักผ่อนเมื่อเขากลับมาเราจะเริ่ม ตกลงไม่กงจือพยักหน้าพ่อของเธอกำลังจะฟื้นคืนชีพและเธอได้รับการสนับสนุนจากท่านตาของเธอในที่สุดก็ทำให้ความโศกเศร้าในใจเธอเจือจางลง เสี่ยวซานไม่ได้เอ่ยถึงคนทั้ง 4,000 คนอีกเลยความเกลียดชังลึกๆนี้สามารถถูกฝังไว้ชั่วคราวในก้นบึ้งของหัวใจของเขาได้ชั่วคราว แม้ว่าพวกเขาจะพักผ่อนแต่พวกเขาไม่ออกจากห้องฝึกฝนเสี่ยวซานและไม่กงจือนั่งบนโซฟาเพลิดเพลินกับโลกที่หายากของสองคน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวมีประสิทธิภาพมากและกลับมาภายใน2 ชั่วโมง เวลาแห่งความสุขมักผ่านไปอย่างรวดเร็วเสี่ยวซานยังรู้สึกว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กลับมาเร็วเกินไป เมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของเมกงจือคิ้วของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็อดไม่ได้ที่จะผ่อนคลายโดยรู้ว่าเธออารมณ์ดีขึ้นด้วยการปลอบโยนของเสี่ยวซาน เอามันกลับมาเริ่มเลยไหมจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถามเสี่ยวซาน เสี่ยวซานกล่าวว่ายังไม่สายเกินไปยิ่งท่านหลอมรวมจิตสำนึกของมนุษย์ได้เร็วเท่าไหร่ ผลการหลอมรวมก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้สังเกตเห็นวงเวทที่เสี่ยวซานเคยวาดมาก่อนแล้วเขาเดินไปที่ด้านหน้าของรูปแบบและแหวนพลอยขนาดใหญ่บนนิ้วนางของมือซ้ายของเขามีแสงวาบและในครู่ต่อมาร่างหนึ่งก็ตกลงไปในขบวนการ เป็นชายวัยกลางคนที่ดูราวกับอายุประมาณ30ปีมีรูปร่างหน้าตาธรรมดาและรูปร่างปานกลางและรูปร่างหน้าตาของเขาจะไม่ธรรมดาไปกว่านี้อีกแล้วไม่มีลมหายใจและเห็นได้ชัดว่าเขาตายแล้ว ชื่อของเขาคือเซียวเหอเขาเป็นคนธรรมดาและไม่มีพรสวรรค์ใดๆข้าตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นปัญหาหัวใจเส้นเลือดอุดตันและเขาก็เสียชีวิตกระทันหันพอข้าพบเขาเขาตายลงชั่วโมงกว่าแล้วและตอนนี้ก็ประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว เขาไม่มีครอบครัวและอยู่คนเดียวดังนั้นเขาควรจะมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของเจ้าใช่ไหมนี่คือคนที่ข้าพบว่ามีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ เสี่ยวซานพยักหน้าและพูดว่าไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นข้าจะเริ่มเดี๋ยวนี้ มาเถอะให้ข้าดูว่าเจ้าสร้างปาฏิหาริย์ได้อย่างไรจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถอยหลังไป 2-3 ก้าว ไม่กงจือช่วยให้เขาก้าวกลับมาด้วยกัน ท่านตาเมกงจือเรียกเบาๆจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวไม่ได้มองมาที่เธอแต่เพียงแค่พูดว่าอืม เมกงจือพูดด้วยเสียงต่ำขอบคุณ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวเบาๆตราบเท่าที่เจ้าไม่เกลียดข้าไม่เป็นไร เมกงจือค่อยๆดึงแขนเสื้อของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ใบหน้าที่จริงจังของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่แสดงอาการหมดหนทางถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่า ตอนแรกข้าดื้อเกินไปที่จะให้มารดาของเจ้าทนทุกข์ทรมานข้าควรไปหาเธอให้เร็วกว่านี้แต่จะให้ยอมรับผิดต่อลูกๆในโลกนี้ได้อย่างไรเสียใจ รู้หรือไม่เมื่อเสี่ยวซานบอกว่าอะไรทำให้ข้าสะเทือนใจที่สุดครอบครัวอยู่ด้วยกันข้ามีญาติพี่น้องแค่พวกเจ้าแค่สองคนแม่และลูกสาวมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่เป็นญาติแท้ๆของข้า ข้าอยู่มาหลายปีแล้วและยิ่งอายุมากขึ้นข้าก็ยิ่งหวังว่าจะมีญาติอยู่กับข้ามากขึ้น เมื่อเจ้ากลับมาที่เมืองเคเรหลีบอกแม่ของเจ้าสิชายชราที่ดื้อรั้นคนนั้นอารมณ์ดีแล้วให้เธอกลับมาหาข้า เมื่อได้ยินคำพูดของเขาไม่กงจือก็อดไม่ได้ที่จะเจ็บจมูกและเกือบจะร้องไห้ออกมา แม่จะกลับมาหาท่านแน่นอนข้ากับเสี่ยวซานจะพาเธอกลับมาทุกครั้งที่ข้าพูดถึงท่านเธอคิดถึงท่านมากจริงๆจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวตบไหล่เธอแล้วพูดว่าเจ้าโชคดีกว่าเธอตอนนั้นแม่ของเจ้าเจอคนขี้ขลาดหลังจากที่เจ้าจากไปเมื่อวานนี้ข้าอารมณ์ไม่ดีเลยไปหาไอ้ขี้โกงนั่นและทุบตีเขา เขาเพิ่งกลับมาไม่นานบางทีไอ้ขี้โกงนั่นอาจรู้สึกว่าเขาเป็นหนี้เจ้ามากเกินไปและเขาไม่กล้าโต้กลับข้าก็เลยทุบตีเขาแรงจนไม่กล้าบ่นสักคำเสี่ยวซานที่กำลังเตรียมตัวสำหรับพิธีฟื้นคืนชีพกระตุกมุมปากเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้จักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่โชคไม่ดีเขาจะถูกทุบตีในอนาคตหรือไม่เมื่อจักรพรรดิพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในอารมณ์เสีย อย่างไรก็ตามเสี่ยวซานรู้สึกว่าเมื่อมีโอกาสเขาควรไปเยี่ยมจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่แน่นอนไม่ใช่ตอนนี้ต้องรอจนกว่าความแข็งแกร่งของตัวเองจะแข็งแกร่งขึ้น จากจักรพรรดิทั้ง16องค์ในราชสำนักบรรพบุรุษจักรพรรดิอสูรคริสตัลได้ล่มสลายแล้วและเหลืออีก15องค์ ตอนนี้ได้การสนับสนุนของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหากเราได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลอีกครั้งเมืองเคเรหลีจะมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็สามารถต่อสู้เพื่อมันได้เช่นกัน ด้วยวิธีนี้แม้ว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ต้องการจะทำอะไรกับเมืองเคเรหลีเขาก็ยังต้องกลัว